ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ห้าร้อยสิบห้าหางเล็กๆในเงามืดตอนที่หก สัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์อ้าปากอันใหญ่โตของมันแล้วคำรามใส่สัตว์อสูรสีดำด้วยเสียงอันทรงพลังที่ราวกับว่าจะแยกท้องฟ้าออกได้ ตายแน่ตายแง่แง่เลย ในใจของทุกคนต่างก็สับสนอลหม่านใครจะไปคิดว่าเจ้าแกะน้อยโง่เง่าที่ตามตื้ออูเสวียจะกลายเป็นสัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์ไปได้แถมยังเป็นตัวเดียวกันกับที่พวกเขาต่อสู้ด้วยอีก นี่ใครก็ได้บอกข้าทีว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงน่ะ ขาของเชียวชูอ่อนปวกเปียกขึ้นมาทันทีเขาถึงกับจับบ่าหัวเหยาเอาไว้เพื่อพยุงตัวเอง เจ้าแกะโง่นั่นเป็นตัวเดียวกันกับสัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์จริงๆเหรอเนี่ย สวรรค์กลั่นแกล้งพวกเราอยู่งั้นหรอ เอ๋เมื่อกี้เราเพิ่งจะแกล้งสัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์ไปจริงๆงั้นเหรอเนี่ย แล้วนี่เราจะอยู่ครบถึงสามสิบสองหรือเปล่า การได้มีชีวิตอยู่ที่นี่มันมันช่างยอดเยี่ยมซะเหลือเกินเฮ้ยแม่จ๋า คนที่ตกใจมากที่สุดก็คืออูเสียแต่นางไม่ได้แสดงสีหน้าอะไรออกมามากนักนางเพียงแค่จ้องมองสัตว์อสูรขนาดยักษ์นั้นเงียบๆโดยที่ไม่มีใครรู้ว่านางกำลังคิดอะไรอยู่ ส่วนคนที่เดือดร้อนมากที่สุดก็คือสัตว์อสูรสีดำนั่นเอง ในเมื่อมันต้องแบกรับความผิดที่ไล่เจ้าแกะไปตอนนี้มันจึงต้องเผชิญหน้ากับความโกรธของสัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์ เมื่อเจ้าสัตว์อสูรสีดำมองไปยังเขี้ยวที่ใหญ่กว่าตัวของมันทั้งตัวซึ่งสะท้อนเงาของมันบนพื้นผิวสีขาวเรียบลื่นนั่นสัตว์อสูรสีดำก็แทบจะเสียสติไป มันกำลังคิดว่าครั้งนี้เจ้านายของมันหาเรื่องให้มันตายแล้วแน่ๆเหมียวข้าเกือบตายแล้วนะ เจ้าสัตว์อสูรสีดำรีบวิ่งเข้ามาหาอูเสวีย ส่วนอูเสวียก็ตบหัวเจ้าแมวดำตัวน้อยเบาๆเพื่อปลอบใจ สัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์ยิ้มเยาะเมื่อมันเห็นสัตว์อสูรสีดำกลับร่างเป็นแมวดำและมันก็เงยหน้าขึ้นมาพร้อมกับพ่นลมออกมาอย่างดูถูก จากนั้นสัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์ก็หมอบร่างอันใหญ่โตของมันลงนอนราบกับพื้นและใช้ดวงตาขนาดใหญ่ของมันจ้องมองอูเสวียหางยาวทั้งเก้าของมันแกว่งไปมาอย่างมีความสุขและหางทั้งหมดของมันก็ค่อยๆพับลงบนตัวของมันหุ้มร่างเอาไว้จากนั้นเจ้าสัตว์อสูรตัวนั้นก็เริ่มลดขนาดลงจนกระทั่งกลับสู่ขนาดเดิมของเจ้าแกะน้อยที่ตามติดพวกเขามา ปากของเชียวชูถึงกับบิดเบี้ยวอย่างหนัก ส่วนเฟยหยานก็ทำตาโตราวกับไข่ห่านพร้อมกับกลืนน้ำลายเสียงดัง หัวเหยาและหลงลั่วก็สบตากันพยายามส่งยิ้มขมขื่นให้แก่กันและกัน ฟานฉีที่กลายเป็นรูปปั้นหินไปแล้วก็ยังไม่ได้สติกลับมา จากนั้นเจ้าแกะโง่ตัวน้อยที่แข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อก็วิ่งเหยาะๆมายืนอยู่ตรงหน้าของอูเสวียมันแหงนหน้าขึ้นด้วยสีหน้าภูมิอกภูมิใจขณะที่ยืดขาสั้นๆให้เหยียดตรงเต็มที่มันพยายามอย่างยิ่งที่จะยืนให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ เจ้าตามข้ามาทำไม ในที่สุดอูเสวียก็รู้ตัวตนที่แท้จริงของเจ้าแกะโง่นั้นแล้ว มันไม่ใช่สัตว์อสูรระดับต่ำที่ไร้ปัญญา แต่มันคือสัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์ที่มีสติปัญญานั่นเอง มันย่อมเข้าใจสิ่งที่นางพูดอยู่แล้ว เจ้าแกะโง่ก็วิ่งเหยาะเข้ามาใกล้ และเดินวนรอบเท้าอูเสวียเป็นวงกลม มันก้มหัวลงงับหญ้าสีเขียวสดเข้าไปคำหนึ่ง แล้วเงยหน้าขึ้น เพื่อให้อูเสวียเห็นมันเคี้ยว แล้วสุดท้ายมันก็กลืนหญ้าสีเขียวนั้นลงไป แบะ หญ้ารอบตัวเจ้าอร่อยดี แบะ ข้าชอบ อูเสวียนั้นไม่เข้าใจเจ้าแกะน้อยหรอก แต่โชคดีที่เจ้าแมวดำตัวน้อยนั้น ดูจะรู้ว่าเจ้าแกะโง่หมายความว่าอะไร จึงแปลให้อูเสวียฟัง ในที่สุดอูเสวียก็เข้าใจว่าทำไมเจ้าแกะน้อยที่ดูโง่เง่า ซึ่งที่จริงแล้วเป็นสัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่ง ถึงได้เอาแต่เดินตามนาง พูดประจำตัวของอูเสวียนั้น คือพูดพฤกษา ถึงแม้ว่าผู้คนจะไม่รู้สึกถึงมัน แต่พวกพืชทั้งหลายรอบๆตัวนาง สามารถสัมผัสถึงเจ้าบัวน้อยได้ และด้วยอิทธิพลของมันจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น และก็ทำให้สัตว์อสูรผู้พิทักษ์ตัวนี้ที่เคยต่อสู้กับอูเสวีย ก็สามารถจับกลิ่นจากตัวนางได้ นั่นจึงทำให้มันสนใจในตัวของอูเสวียมาก คิดสิ จะมีอะไรที่ยั่วใจเจ้าแกะโง่ได้มากไปกว่าหญ้าสีเขียวสดอร่อยรสชาติหอมหวาน คำตอบก็เห็นได้อย่างชัดๆอยู่แล้ว ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ห้าร้อยสิบหก หางเล็กๆในเงามืด ตอนที่เจ็ด เรื่องที่พูดประจำตัวบัวหิมะของนาง ส่งผลเช่นนั้น เป็นสิ่งที่อูเสวียไม่เคยคิดมาก่อน ส่วนเชียวชูและคนอื่นๆ ก็ไม่เข้าใจสิ่งที่เจ้าแกะโง่พูด และยังไม่รู้ด้วยว่าเจ้าแมวดำพูดอะไรกับอูเสวีย ดังนั้นพวกเขาจึงได้แต่มองอูเสวียด้วยสายตาว่างเปล่า รอคอยนางอธิบายให้ฟัง อูเสวียก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากสรุปให้พวกเขาฟังสั้นๆว่าเจ้าแกะโง่พูดอะไร งั้นก็หมายความว่าที่จู่ๆมันหนีไปตอนที่สู้กันครั้งก่อน ก็เป็นเพราะน้องอูเสวียงั้นหรอ เชียวชูถามพลางกับถูคาง เขาสงสัยตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าทำไมสัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่ง ถึงได้ถอยหนีเร็วขนาดนั้น เจ้าแกะโง่นั่นน่ะ มีสติปัญญาอยู่ในระดับสูง จึงเข้าใจสิ่งที่เชียวชูพูด มันก้มหัวลงแบบเก้อเก้อเจือนๆ ราวกับอับอายเล็กน้อย กีบเท้าหน้าข้างหนึ่งของมันตะกุยหญ้าบนพื้น หึม จริงๆแล้ว ในตอนนั้นมันวิ่งหนีไปก็เพราะมันกลัวเจ็บแบบสุดๆต่างหากล่ะ แต่นั่นต้องเก็บไว้เป็นความลับ ไม่ว่ายังไงก็บอกให้พวกเขารู้ไม่ได้ ฮึม ไม่บอกสักคำแน่ๆ จะไม่บอกหรอก แบะ เจ้าแกะโง่เงยหน้าขึ้นมองอูเสือด้วยสายตามุ่งมั่นเป็นพิเศษ ข้าจะขอติดตามเจ้าตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เจ้าแมวดำตัวน้อยก็ทำปากกระตุก ขณะที่พยายามอย่างเต็มที่ในการแปลคำพูดของเจ้าแกะโง่ให้อูเสวียฟัง อูเสวียก็นิ่งเงียบ แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธเช่นกัน นางมองเจ้าแกะโง่เหมือนกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะตอบรับหรือปฏิเสธดี เจ้าแกะโง่กระพริบตาปริบๆมองอูเสวีย ทันใดนั้นก็ดูเหมือนว่ามันจะนึกบางอย่างออก มันเอียงร่างอ้วนกลมของมันลงบนพื้น และถีบขาดุกดิก จนในที่สุดก็พลิกตัวหงายได้สำเร็จ เผยเห็นพุงเล็กๆกลมๆของมันที่ปกคลุมไปด้วยขนนุ่มนิ่ม พร้อมกับเหยียดขาสั้นๆสี่ข้างของมันออกไป ท่าอ้อนของเจ้าแกะโง่ตัวน้อยนี้ ดูตลกมากซะจนทำให้เชียวชูหัวเราะออกมาดังลั่น พร้อมกับกุมท้องของเขาเอาไว้ <laughs> อะไรเนี่ย นี่สัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์นะ ตลกเป็นบ้าเลย เชียวชูขำไปเช็ดน้ำตาที่ไหลออกมาไป เจ้าแกะโง่เนี่ยไม่สนใจเชียวชูเลย มันอยู่ในท่าเดิม โดยไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่นิดเดียว เจ้ามนุษย์โง่ พวกมนุษย์ธรรมดาอย่างเจ้าหมอนั่นน่ะ ย่อมไม่เข้าใจความเฉลียวฉลาดของมันหรอก ทันใดนั้น อูเสวียก็นั่งลงและยื่นมือออกไปลูบท้องของเจ้าแกะโง่ ความนุ่มนิ่มปุกปุยที่สัมผัสนิ้วของนางทำให้อูเสวียหลับตาลงอย่างพอใจในทันที เจ้ามากับข้าได้ แต่เจ้าจะต้องเชื่อฟังทุกอย่างที่ข้าพูด อูเสวียพูด พลางลูบท้องของเจ้าแกะโง่ไปด้วย แบะ ความฉลาดของข้าเนี่ย ไม่มีใครเทียบได้จริงๆ แบะ เจ้าแกะโง่ที่จริงๆแล้วไม่ได้โง่ มันจำได้ว่าอูเสวียให้ความสนใจขนบนตัวของมันมาก ตอนที่นางอุ้มมันก่อนหน้านี้ มันจึงผุดความคิดอันชาญฉลาดขึ้นมาว่า จะยอมเสียสละความบริสุทธิ์เพื่อให้อูเสวียยอมรับมัน หลังจากได้ลิ้มรสชาติของหญ้าที่เติบโตจากพลังของบัวหิมะแล้วครั้งหนึ่ง มันก็ไม่สามารถลืมรสชาติอันหวานฉ่ำนั้นได้เลย และไม่ต้องการกินหญ้าธรรมดาอีกต่อไป ถ้ามันไม่สามารถติดตามอูเสือไปได้ ไม่ช้า มันก็อาจจะเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก โดยไม่ได้ลิ้มรสชาติอันยอดเยี่ยมที่ลืมไม่ลงนั่นอีกเลย แล้วเจ้าชื่ออะไร แบะ แบะ นั่นไม่จำเป็นต้องแปล เจ้าแมวดำตัวน้อยก็เลยเฉยซะ แบะแบะหรอ นางถามพร้อมกับเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่ง แบะ แบะ ท่านแบะแบะต่างหากเล่า เจ้าแมวดำตัวน้อยก็แปลให้ฟัง พร้อมกับที่หนวดของมันสั่นระริก หืม ท่านแบะแบะหรอ แบะ เชียวชูและคนอื่นๆในกลุ่มก็มองมนุษย์และแกะคุยกันอย่างพูดไม่ออก การสนทนาถูกสลับด้วยเสียงร้องเหมียวของเจ้าแมวดำ และทุกคนก็ได้แต่มองหน้ากันด้วยความสงสัย หลังจากตั้งเงื่อนไขให้ท่านแบะแบะแล้ว อูเสวยก็ไม่ห้ามมันตามพวกเขาไปอีก เมื่อได้รับการยอมรับจากคนให้อาหารคนใหม่ของมันแล้ว ท่านแบะแบะก็กระโดดอย่างมีความสุข พร้อมกับเคี้ยวหญ้ารอบเท้าของอูเสวีย หน้าตาที่พึงพอใจแบบสุดๆของมัน แสดงให้เห็นว่ามันมีความสุขกับอาหารมากแค่ไหน เอ๊ะ เจ้าจะเอามันไว้จริงๆหรอ เชียวชูยังไม่อาจทำใจยอมรับพัฒนาการใหม่แบบกระทันหันนี้ได้ ผู้คนที่มาที่ป่าประลองวิญญาณ ต่างก็มาเพื่อล่าสัตว์อสูรและเก็บหินวิญญาณกลับไป แต่อูเสวียนั้นสุดยอดกว่าทุกคน นอกจากฆ่าสัตว์อสูรแล้ว นางยังนำสัตว์อสูรกลับไปกับนาง แถมยังเป็นระดับผู้พิทักษ์อีกด้วย อะไรจะโชคดีเกินหน้าเกินตาชาวบ้านเขาขนาดนั้นกันนะ อืม อูเสวียก็พยักหน้าตอบรับ หากว่าหมดปัญหาเรื่องอายุขัยของมันแล้ว นางก็ไม่อาจจะยินดีไปมากกว่านี้ได้เลย ในการรับสัตว์เลี้ยงขนนุ่มฟูน่ารักแบบนี้ไปด้วย